ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับเพื่อได้มีการเตรียมความพร้อมต้อนรับองคมนตรีพร้อมคณะเดินทางมาติดตามและก็ขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ครับ นางสาวชาตรินบุญเกิดครับผู้อำนวยการกลุ่มประสานงานพื้นที่ 22 พร้อมด้วยนางสาวเพชรนภาดุลยนันท์นะครับนักวิเคราะห์นโยบายและก็แผนชำนาญการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ลงพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญเพื่อประชุมและก็เตรียมความพร้อมในการต้อนรับองคมนตรีและก็คณะที่จะเดินทางมาติดตามและก็ขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ณ โครงการฝายห้วยย่างนะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลกุดปะดุกและก็โครงการฝายห้วยจันลั่น 2 อันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองอำนาจเจริญโดยมีนายไพฑูรย์นะครับพรหมสอนหัวหน้าสำนักงานจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและกับประชาชนในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2560 ครับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการฝายห้วยย่างไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อซอยเหลือราษฎรซึ่งประสบความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเหตุการเกษตรในฤดูแล้งทางกรมชลประทานได้มีการดำเนินการก่อสร้างฝายน้ำ ล้นลำห้วยย่างกว้าง 13.20 เมตรยาว 55 เมตรสูง 2.50 เมตรเพื่อเป็นอาคารบังคับน้ำในลำน้ำให้มีระดับน้ำที่สูงขึ้น และการขุดลอกลำห้วยย่างนะครับด้านเหนือความยาว 1,600 เมตรลึกถึง 1.50 เมตรพร้อมกับการดำเนินการรื้อฝายหม้อขอเดิมที่ชำรุดเสียหายดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อเดือนตุลาคม 2561 ซึ่งโครงการฝายห้วยจันลั่น 2 นะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการห้วยจันลั่น 2 ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อซอยเหลือราษฎรนะครับซึ่งกับประสบความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเหตุการเกษตรในฤดูแล้งกรมชลประทานได้มีการดำเนินการก่อสร้างสร้างอาคารทดน้ำแทนฝายเดิมที่ชำรุดพร้อมทั้งขุดลอกลำห้วยนะครับความลึก 1.5 เมตรยาว 1,000 เมตรเพื่อเพิ่มความจุของน้ำในลำห้วยจำลั่นได้ดำเนินการแล้วเสร็จในปี 2560 นั่นเองครับ